ครับวันนี้เราก็อยู่กับช่องนาวานาจาพาตะลุย วันนี้เราก็จะมารีวิวกล่องสุ่มขนมกันนะจ๊ะ เราก็ได้ซื้อมาหนึ่งกล่อง
หนึ่งเกิด
ซื้อมาหนึ่งกล่อง แล้วเราก็จะมาเปิดกัน แต่แกอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวดาดามานี่ดามานี่ดา ดาอยู่ตรงนี้กันนะเดี๋ยวพี่ไปหาเอาตัดไกล ทุกคนผมมาแล้ว นี่นะฮะ นี่แล้วก็จะมา
นี่กล่องละกี่บาทเนี่ย
พร้อมอ่ะ
กล่องละกี่บาท
นี่ดูราคาของหมาบิน
ก็ไม่รู้เหมือนกันมัน สองบาท ไม่ใช่ สองร้อยกว่าบาท
ทำให้เขาปะ
ว่ายังไงผมก็ไม่รู้
มันเป็นกล่องเหมายังไง ซื้อมาจากทางไหน
ซื้อที่เฟซ
เหรอ
ไม่ใช่ ทำ
ซื้อมาที่เฟซ อันนี้ฮะ แล้วก็จะมาเปิดกัน
บอกกันเลย
อันนี้เราไม่รู้นะว่าเราจะได้ขนมอะไรกัน
ไม่ได้เหมือนกัน
ช่วยพี่ด้วย เดี๋ยวช่วยพี่หน่อยดิ ก็ แกะ แกะกัน
เก็บยาก
โอ้ shit นี่ว้าว
ว้าว
โอ้
อ้า อ้า
โอ้
อ่าเราหยิบมาทีละชิ้น
ทุกคนฮะ อันนี้เราก็ได้
อันนี้ทั้งกล่องนี้ทั้งหมดกี่บาท
ตะวันนะฮะ แล้วเราก็ได้ ตะวันอีกแล้ว เราก็ได้ตะวันอีกแล้ว แล้วเราก็ได้ตะวันอีกแล้ว แล้วเราก็ได้ตะวันอีกแล้ว เราก็ได้ตะวันอีกแล้ว เราก็ได้ นี่นะเป็น ขนมรสบาร์บีคิว เดี๋ยวเราก็ได้อะไรอ่ะ โอ้ อะไร แล้วก็อันนี้ขนมช็อกโกแลต แล้วก็มีขนมช็อกโกแลตอีก แล้วก็มีไอ้นี่ ไอ้ มันเป็นขนมชีสนะคะน้องๆท่านผู้ชม
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ว้า
เออ เอามาดูว่าเราได้อะไร แล้วเราเอา นี่นะฮะ นี่ขนมของเราที่เราได้มาในวันนี้
กี่ห่อนับสิครับกี่ห่อ
ตะวันเยอะมากเลยนะฮะ
นับสิครับทั้งหมด
วันนี้เราได้ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก แปด เอ็ดสองสามสี่ห้าเอานี่เราก็ได้สิบห้าอันนะฮะ
แล้วพออยู่
นี่ฮะเนี่ย ตอนแรกเราได้ตะวันเยอะมาก เราดูว่าเราจะได้ตะวันหรือว่า ตะวันหนึ่งอัน ตะวันสองอัน ตะวันไม่ใช่ตะวันขนม ขนมชีส ชีโต๊ส ใช่ขนมชีโต๊ส เราก็ได้ ตะวันห่อใหญ่รสปลาหมึก
แล้วเราก็ได้
แล้วก็มีขนม นี่นะที่เขาสอดไส้ช็อกโกแลตไว้ข้างในนะ แล้วก็มีไอ้
ถ้า
ข้าวโพด
ถ้าถ้ากินไม่หมดเดี๋ยวมันจะเสียอะไร
สติรส ชีสนี่นะ เออนี่แล้วก็ ตะวันรสเหมือนเดิมนะฮะแต่อันนี้เป็น ก็รสเดียวกันนั่นแหละทุกคน นี่ทั้งหมด เราก็ได้มาประมาณนี้ นี่ทั้งหมดเราก็ได้ประมาณ โอ้เยอะมาก ใช่ไหมด่ะ
เวลากินกันเลย
กล่องหนึ่งเยอะมาก
กินกันเลย
เอ้ยเรากินอะไรนี้ ช็อกโกแลต
หนูกินอันนี้
ช็อกโกแลต เอาเดี๋ยวแกะให้เดี๋ยวแกะให้ เอานี่มานั่งกล้องดิ อือหือ
อร่อยจะใส่ปากแล้วกินดีๆด้วย
อันนี้อ่ะอันนี้ของผมนะฮะท่านผู้ชม
เป็นรูปแมว
อืม
เป็นรูปแมวทำไม
เออลูกแมว
ไม่อะไรรูปแมว
นี่ลูกแมวหมาจิ้งจอกไม่รู้
รูปแมวมันเป็นแมว
ช็อกโกแลต เนี่ย อร่อยมาก เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวช่วงนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยว
ขอลาค่ะ
ติดตามคลิปหน้าว่าเราจะมารีวิวอะไร บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์
บ๊ายบาย
กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย